เปลี่ยนจากที่โอซาก้านะคะ ไปที่เมือง Fujinomiya นี่ รถมาพอดีกำลังจะพูด เราถึงที่ Fujinomiya แล้วนะคะ เพื่อนๆเมืองนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เงียบดีนี่นะ เราก็เลยจะไปกินข้าวหาอะไรกินนะคะ อยู่ที่ตลาดโอมิยะโยโกโชอะไรสักอย่าง และสิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือยากิโซบะของ Fujinomiya ต้องมากิน นี่มาถึงแล้ว แต่ ร้านปิดหมดแล้วจ้า น่ากินมาก ชิมแบบที่ยังไม่ใส่อะไร มาเมืองหนาวๆอย่างนี้เปลี่ยนเมืองแล้ว สิ่งที่เราพลาดไม่ได้คืออะไรปิ้งย่างไงแม่ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนเนี่ยไปถ่ายรูปนะ วันนี้จะเป็นเน้นถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจินะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงสะพานแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็มาที่ศาลเจ้านะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ เป็นมาร์คสุดท้ายในเมือง Fujinomiya ที่เราจะไปก็คือ Fuji World Heritage นะคะ Hi PimcPimc Diary ค่ะ ไปค่ะ ไปต่อกันที่คลิปนี้เลย จะพาเพื่อนๆเปลี่ยนเมืองละ เปลี่ยนจากที่โอซาก้านะคะ ไปที่เมือง Fujinomiya เราจะพาเพื่อนๆไปเริ่มที่สถานีรถไฟชินโอซาก้านะคะ
เพื่อนั่งรถไฟชินคันเซ็นไปที่สถานีชิซุโอกะเนาะหลังจากนั้นเราจะนั่งจากสถานีนั้นนะคะ ไปที่เมือง Fujinomiya อีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวตามไปดูเลยว่าการนั่งรถไฟชินคันเซ็นครั้งแรกของเราตื่นเต้นมาก คนนู้นก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันนะคะ โอเค ไปเดินทางต่อกันกับคลิปนี้ไปดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะคะ ไปจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชินโอซาก้านะคะ เราจะซื้อตั๋วรถไฟชินคันเซ็นเนี่ยแบบเป็นรายเที่ยวนะเพื่อนๆ เพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้ซื้อพาสไปถามชาวเน็ตแล้วนะคะ ว่าการเดินทางของเราเนี่ยซื้อเป็นรายเที่ยวน่าจะคุ้มกว่านี่ จะซื้อที่เคาน์เตอร์นะชัวร์สุด <laughs> และเราก็ซื้อตั๋วรถไฟชินคันเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ รถมาพอดีกำลังจะพูด นี่นะคะ มาค่ะต่อกันที่ซื้อตั๋วก็คือเมื่อกี้เนี้ยเปรี้ยวไปซื้อที่เคาน์เตอร์เลย ก็เลยแจ้งพนักงานว่าเราจะไปที่ Fujinomiya พนักงานก็เลยออกตั๋วมาให้เลย2ใบแบบนี้ นะคะ2ใบแบบนี้ใบแรกก็คือเรานั่งจากสถานีชินโอซาก้านะคะไปลงที่ชิซุโอกะหลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถไฟต่อไปที่สถานี Fujinomiya นะคะ2คนตก 23,720 เยนนะคะสำหรับการเดินทางจากเราอยู่โอซาก้าเนาะตอนนี้จะไปที่ Fujinomiya เพราะว่าเราอยากไปดูแบบฟูจิแบบเต็มเต็มตานะเพื่อนๆก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะโดยประมาณนะคะรถไฟจะออกจากเนี่ยเที่ยง 48 เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะถึงที่ Fujinomiya เนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ โอเคของเรามาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เลย มาแบบตรงเวลาเรานั่งตู้ที่ 12 นะคะเราจองที่นั่งมาแล้วเรียบร้อย สำหรับวิธีการดูตั๋วนะคะลืมบอกไปตั๋วครั้งนี้เบี้ยวซื้อเป็นแบบจองที่นั่งนะคะเพื่อนๆ จะต่างกับแบบไม่จองที่คนละ 1,000 เยนนะคะนะแล้วก็วิธีการดูตั๋ว เราก็ดูเลยว่าเราต้องขึ้นรถที่ไหนก็คือ ฮิการิ508นี่ ตรงที่ในสถานีเขาก็จะมีจอบอกให้เดินมาขึ้นที่นี่นะคะฮิการิ508ชานชาลาที่25นะคะสำหรับตู้ที่เราขึ้นคือตู้ที่12ที่นั่งก็คือที่นั่ง 19E นะคะตามนี้เลย ตอนนี้เราก็ถึงเมือง ชิซุโอกะแล้วนะคะเพื่อนๆเมืองแห่งชาเขียวใช่ไหม แต่ว่าเราจะไม่ได้แวะเที่ยวที่เมืองนี้นะคะเพราะเราจะไปที่เมือง Fujinomiya นะคะไปกันต่อ เพื่อน เราถึงที่ Fujinomiya แล้วนะคะ แล้วนี่ให้ดูนี่ก่อน แกดู เห็นไหมเห็นฟูจิไหมข้างหลังแล้วนี่คือโรงแรมของเราเนี่ยนี่คือฟูจิ นี่นะคะคือโรงแรมที่เราพักนี่คือสถานีรถไฟและนี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูพาเดินไปดูนี่คือคุณลุง แกมันดีมาก มันดีมากมันดีมาก เนี่ย love เลย เพื่อนๆเมืองนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เงียบดี นี่นะ เป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักมากเลย ชอบมาก ไปค่ะ เข้าไปเช็คอินกัน วืบ โอเค เพื่อนๆคือน่ารักมากอะอันนี้คือให้มาหยิบได้ มีบริการนะคะ มีดโกนเอย แปรงเอย คือน่ารักมากเลย ดูดิ โลชั่น เมคอัพรีมูเวอร์ คือมีหมด น่ารัก เพื่อนๆ คือโรงแรมที่เราพักอ่ะ คือเรา1,600ใช่ปะ แล้วมันเป็นแบบวิวฟูจิเลย แล้วดูบริการของเขา นี่นะ อ่ะ เครื่องดื่มคือเนี่ย 6 โมงถึง2 ทุ่ม มากดได้เลย ที่สำคัญคือ มีเบียร์ด้วย เบียร์อาซาฮี เนี่ยดูดิ แล้วสามารถมากดได้ คือดีมาก มาดูห้องพักกันค่ะ ต้องเสียบตรงนี้ก่อนแล้วทุกอย่างก็จะติดนะคะ เชิญค่ะ นี่เลย มีโต๊ะทำงาน นี่ เตียง ทีวี แล้วก็มีหน้าต่าง นี่ ที่สำคัญคือห้องไม่อับเลยเนาะ ห้องไม่อับเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแพนกล้องไปทางนี้ มีลิ้นชักกาแฟ แล้วก็มีตู้เย็นเล็กให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูของห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็แบบนี้เลยนะคะ มาตรฐานของญี่ปุ่น โรงแรมใหม่เนาะ ใหม่แล้วสะอาดมากเลยอะ โอเคมาก เครื่องอาบน้ำครบครันนะคะ โอเค หลังจากที่เราเช็คอินที่โรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หิวแล้ว เราก็เลยจะไปกินข้าวหาอะไรกินนะคะ อยู่ที่ตลาดโอมิยะโยโกโช โยโกโชอะไรสักอย่าง ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าที่ตลาดเนี้ยเป็นศูนย์อาหารกลางแจ้งที่รวมเมนูแนะนำเป็นเมนูประจำท้องถิ่นของที่นี่นะคะ และสิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือยากิโซบะของ Fujinomiya ต้องมากิน เดี๋ยวไปลองกินกันค่ะ ไปค่ะ เพื่อนๆเรามาถึงแล้วนะคะ นี่มาถึงแล้ว แต่ร้านปิดหมดแล้วจ้า <laughs> เจอป้ายปิด 5 โมงเย็น แต่พอดีเมื่อกี้เปิด search ใน Google Map ใช่ปะบอกว่าปิด 6 โมงก็เลยเดินมา แล้วเราเดินมาถึง 5 โมงเย็นพอดี ปิดหมดแล้ว ร้องไห้ นี่นะคะเพื่อนๆ บอกแล้วว่ามาเมืองนี้ต้องมากินยากิโซบะนะ ที่ตลาดปิดไม่เป็นไร เรามีร้านที่อยู่ติดตลาดเลย ร้านเนี้ย เห็นเมนูหน้าร้าน แล้วมีกลิ่นหอมออกมา เราก็เลยเลือกแล้วว่าร้านนี้แหละ นี่เลยค่ะ และนี่เมนูของเขานะคะ แต่วันนี้บางเมนูหมดแล้วอะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาลองชิมกัน ภาษาญี่ปุ่นล้วน ใช้วิธีการถ่ายรูปนะคะ professional เราถ่ายรูปแล้วก็แบบชี้ๆเลย ก็เอาเมนูนี้ มาแล้วค่ะ น่ากินมากเพื่อนๆ นี่ ไข่ดาวรูปหัวใจด้วย ยื้อก็น่ากินเลย น่ากินมาก ชิมแบบที่ยังไม่ใส่อะไรเลย อืม อืม หอมอ่ะ มันหอมหอม โอ้ อืม ผัดมาม่าตลับนะ อืม แต่เส้นเขาหนึบๆเนาะ หนึบๆ แล้วก็หอมสาหร่ายมาก กินไปกินมาเพื่อนๆ อร่อยอะ ใส่พริกเพิ่ม แล้วก็ใส่เกลือ เกลือภูเขาไฟเนาะ เกลือชมพูอะ แล้วก็พริกไทยเยอะๆ อร่อยเลย หยุดซอยบ่ได้ อร่อย ควรมา ควรมา ติดใจไหม ติดใจเฉย อร่อยเฉย
美味しい。
โทเตโมโออิชิเดส
とても美味しいです。
นี่ ซ้อมหลายรอบ
สองหลายรอบแล้วอยากบอกมันทึก
เออ ใช่ อยากพูดกับเขา อยากชมเขา เพราะว่าเขาทำอร่อย
เราชมความมันแซ่บ
เขาบอกของอร่อย กินคำสุดท้าย
すごい。
โอเค thank you とても美味しいです。อร่อยมากค่ะ ありがとう <laughs> ได้ชมแล้วดีใจ ชิลมาก ชอบมากเลย เพื่อนๆ แทบจะกรี๊ดดูมุมนี้ เห็นฟูจิไหมในกล้องเห็นไหมเอ่ย ไม่รู้ว่าแสงเยอะจนแบบมองไม่เห็นหรือเปล่า แล้วแบบลำธารขนาดเนี้ย สวยมาก ไปกันต่อที่ Aeon Mall นะคะ เราจะมาหาซื้อรองเท้ามาดูว่ามีร้านอะไรบ้างเห็นว่ามี ABC ด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนเดินจนเจ็บเท้า ไม่ใช่ใครทั้งคู่ <laughs> ไปกันต่อสำหรับใครที่จะมาตามหารองเท้านะคะ Aeon Mall นะ ร้าน ABC Mart อยู่ชั้น 2 ของ Aeon Mall Fujinomiya นะคะ นี่ ตรงนู้นเลย โอเค ไปดูค่ะ ว่าจะมีรุ่นที่เราตามหาหรือเปล่านะคะ แกตัวนี้เราก็อยากได้ ไปค่ะ อันนี้จะเป็น Nike Nike ที่มีนะคะ นี่เลย เรามาดู New Balance กัน เฮ้ยอยากได้ เรียบร้อยจ้า มีคนได้แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เลย มาเมืองหนาวๆอย่างนี้เปลี่ยนเมืองแล้ว สิ่งที่เราพลาดไม่ได้คืออะไร ปิ้งย่างไงแม่ <laughs> โอซาก้าไปกินปิ้งย่างแล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนเมืองมา
ใช่ กินย่างปิ้ง
ฟูจิโนมิยะนะคะ
กินย่างปิ้ง อ่า
เราก็จะไปกินปิ้งย่างอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าร้านนี้จะมีหมูด้วยนะ เป็นยากินิกุแหละ แต่ว่ามีหมูด้วยนะคะ อยู่ติด น่าจะติดเนาะ ใกล้กับที่พักเราเลยนะ อันนี้คือที่พัก ร้านปิ้งย่างก็คือห่างที่พัก 150 เมตร คือใกล้มากนะคะ ชื่อร้าน Porkman ไปดูกันว่าจะอร่อยไหม
อืม
ใช่ร้านนี้ไหม ร้านไหนเอ่ย อุ้ย หรือร้านนี้ ร้านนี้ ร้านนี้นี่ใช่ไหม สำหรับราคาก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เมนู เพื่อนๆ ราคาโอเคเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองกินกัน โอเค อันนี้น่าจะเป็นเวลาเปิดปิดร้าน
ใช่เหรอ
นะคะ คิดว่าน่าจะใช่ ไปเข้าร้านกัน
ที่หนึ่ง
ค่ะ นี่เลย ว้าว
เฮ้ยสอง
ร้านน่ารักมาก
เออดอเขาจะมา
วิธีการสั่งคือสั่งจากเครื่องนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ดูที่ฟู้ด
โอ้
<laughs> เริ่มตั้งแต่ถ้วยจาน เขาก็จะมีจริงๆเขามีเนื้อด้วยนะ นี่เนื้อวากิวก็มี แต่ว่าเรากินวากิวมาจุกๆแล้ว
เราไม่มีตังค์
<laughs> แต่เราจะมากินหมูกันดีกว่านะคะ กินหมูกันนะคะทุกคน เพื่อนๆมีหลากหลายอยู่เด้อ นี่ กิมจิ ก็คืออาหารเกาหลีนั่นเอง ซุปเอยอะไรเอยข้าว มาม่าก็มี รวมถึงไอติม โอเคไปสั่งกัน นี่นะคะ ประมาณ 4 อย่างก่อน เพราะว่าเพิ่งกินไปเมื่อก่อนอันนี้ไม่นาน โอเค เรียบร้อย
ね。
มาแล้วค่ะ
This is
ว้าว
おとし。
青とし。
อ๋อ
อ๋อ
โอเคありがとう
青唐辛子。
โอเค
はい。
thank you
失礼します。
มาแล้
焼きすきロースですね。
ว โอเค
オッケー。
อ๋อ มันเป็นที่เรากดสั่งมันเป็นเนื้อชิ้นบาง
卵ね、エッグね。
ไหนลอง ไป ขึ้นเตา ขึ้นเตาสักที <laughs> โอ้โห นี่ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
โอเค Thank you ありがとう
สวยมาก อร่อยมาก <laughs> สุดยอด ปิดจบมื้อท้ายสุดของวันด้วยความ happy สิริรวม 6,200 เยนจ้ะ เลิศประทับใจอ่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย คนไทยที่มาเที่ยวนี่ก็มาหากินเด้ออร่อยมาก สวัสดีญี่ปุ่นวันที่ 4 หรือเปล่า <laughs> น่าจะวันที่ 4 นะคะ แล้วก็เช้าวันที่ 2 ใน Fujinomiya นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนเนี่ยไปถ่ายรูปนะ วันนี้จะเป็นเน้นถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจินะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหน เป็นมุมที่เป็นมุมมหาชนนะตอนนี้ เป็นมุมที่เพิ่งเกิดใหม่ แต่ก็ไม่ได้เกิดใหม่ขนาดนั้น แต่ว่ากำลังฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวตามเปรี้ยวไปดูกันเลยค่ะ วิธีการเดินทางไปแลนด์มาร์คแรกของเราก็คือนั่งรถเมล์นะคะ ซึ่งสถานีรถเมล์รถบัสเนี่ยก็คืออยู่ข้างโรงแรมที่เราพักเลยนะคะเพื่อนๆ ดีมาก แล้วก็ที่เนี่ยใช้ translate ภาษาญี่ปุ่นเนาะนะ เพราะว่า เหมือนมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่แล้วเขาสื่อสารภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะ
เราก็มั่วซะด้วย
เราก็มัวซะด้วย
เราก็มั่วซะด้วย
ใช่ ใช้วิธีการเปิดภาพหรือเปิดอะไรให้เขาดูก็ได้ โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เราเดินมาถึงสะพานแล้วนะคะ ในกล้องเห็นวิวฟูจิไหมเพื่อน แดดแรงมาก น่าจะหน้าดำแล้วนะตอนนี้เอาดีๆ ไปค่ะหาที่ถ่ายรูปกัน มาค่ะ เรามาต่อกันที่อะไรเนี่ย ห้างเอ็ดออนเหรอ คอร์สการ์เด้นใช่ไหม
はい。
นั่งรถเมล์ผ่าน แล้วมองเห็นว่ามี
はい。
ABC Mart ก็เลยลง
はい。はい。はい。
มาดูอีก นี่วิว ฟูจิอีกแล้วนะคะ ไปดูกันว่ามีรองเท้าอะไรบ้างน่าสนใจ
はい。はい、ไม่เอา
คือหายแท้
ไม่เอาไม่เอา
หายเบิดมือ
はい。
<laughs> สาขานี้จะเป็นแนวสินค้า outlet นะคะเพื่อนๆ แต่ราคาถูกมากอะนี่ ราคาไม่แรง ราคาดี นี่ เผื่อถ้าใครอยากได้รองเท้ากีฬาจริงๆ ไม่ใช่แบบ street อะไรเงี้ย มีอุ้ยแต่อุ้ยตัวนี้สวยจัง เฮ้ย สวยจัง เอาแล้ว เอาแล้ว ลองอีกแล้ว ทาดา แปลงร่างอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวบ่ายนี้จะพาเพื่อนๆ ไปแก้ตัวที่ตลาดกลางแจ้งแห่งเมือง Fujinomiya ที่เป็นรวมร้านอาหาร ไปดูกันว่าจะมีอะไรให้เรากินที่นั่นบ้าง เพื่อนๆเปรี้ยวชอบเมืองนี้มากเลยดูดิ มันมีความชิลแล้วเอิร์ธก็ชอบมาก มันชิลมากจริงๆ ทุกอย่างคือไม่ต้องกันแย่งกันเนาะ ทุกอย่างจะไม่ต้องรอคิวแม้กระทั่งถ่ายรูป เมืองใหญ่ๆดังๆ มันต้องรอคิวถ่ายรูปเอ่ยอะไรเอ่ย ที่เนี่ยคือ location สวยแล้วก็มันชิล ชิลมาก ชอบมาก บรรยากาศดีมากนะคะ นี่เรามาแก้ตัวแล้วมีอะไรกินบ้างเอ่ย ก็ต้องยากิโซบะอยู่แล้ว ถูกต้องไหมเพื่อนๆ ลองอีก ลองหลายๆร้านนะคะ แล้วก็จะมีอุ๊ยร้านขายเหมือน นี่ซูชิก็มี ข้าวปั้นต่างๆ นี่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองร้านที่2พอดีร้านที่3เขาปิดแล้วอดนะคะ มาลองร้านนี้กัน มาแล้วยากิโซบะ แบบ street food นะคะ เราก็มาซื้อนักเก็ตกัน แล้วก็เพื่อนๆไอติมน่ากินจังเลยอ่ะ เนี่ย น่าจะเป็นไอติม homemade หรือเปล่านะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ 450 เยนนะคะ ใส่ถ้วยหรือใส่โคนก็ได้ มาลองกินกันเลย ได้เยอะ อันนี้เป็นเส้นแบบ เส้นใหญ่จนคล้ายๆเส้นเล็กเนาะ มันหอมๆ คล้ายๆผัดหมี่บ้านเราแต่มันมีความเหมือนกลิ่นอะไรกลิ่นสาหร่ายกลิ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ แล้วก็ร้านนี้ทำเผ็ดออกมาเผ็ดนิดนึงเนาะมีความเผ็ด และตอนนี้เราก็มาที่ศาลเจ้านะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับที่พักเราสถานที่จุดแลนด์มาร์คของที่เนี่ย แต่ละที่ก็จะอยู่ไม่ไกลกันนะคะเพื่อนๆ ถึงเวลาชักธงลงพอดี ร่มรื่นแล้วก็อากาศดีมาก แต่ว่าซากุระที่นี่เริ่มโรยแล้วนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย มาเราให้มาโยนเหรียญ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวไปดู ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนขอพรหรือว่า อะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นการเขียนขอพรเนาะ เนี่ย เขาก็จะมีเครื่องรางด้วยนะคะเพื่อนๆน่ารักน่ารัก เผื่อใครอยากซื้อเป็นของฝากนะ เนี่ย น่ารักดีนะคะ นี่ และแลนด์มาร์คต่อไปนะคะ แลนด์มาร์คสุดท้ายในเมือง Fujinomiya ที่เราจะไปก็คือ
ฟูจิ Heritage Center
เอาทำไมรู้จัก
คำพูดไปมั่วๆมันถูกไหม
<laughs> ฟูจิ World Heritage นะคะ
นี่ ใกล้เคียงเห็นไหม
ไปดูกันไปดูกัน นี่เลยมาถึงแล้ว สัญลักษณ์ก็คือเสาโทริอิแล้วก็เหมือนที่เขาทำเป็นเหมือน ภูเขาไฟฟูจิแต่ว่าคว่ำลงอุ้ยแล้วดูตรงนี้สวยมาก แม่น้ำลำธารไหลแล้วก็มีภูเขาไฟฟูจิเป็น background สวยอะคือเมืองเนี้ยมองไปมุมไหนเรานั่งรถไปมุมไหนก็จะเจอกับคุณลุงฟูจิทั้งเมืองเลยนะคะ ดีมากสวยมาก ฟูจิ World Heritage Center ชิซุโอกะนะคะ นี่ ไปค่ะ ว้าว เขาเดินมาต้อนรับด้วย น่ารักมาก
ค่าเข้าทางนี้ด้วย
สำหรับนี้นะคะก็จะเป็นค่าบริการและที่สำคัญคือ พูดไทยได้ด้วย 300 เยน <laughs> ก็จะเป็นประวัตินะคะ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย เฮ้ สวยจังเลย นี่ก็คือถ้าเราเดินผ่านอ่ะ ภาพก็จะเริ่มเล่นนะคะ เพื่อน เดินมาถึง ชั้น 5แต่จริงๆมันมีลิฟต์นะ <laughs> มันมีลิฟต์นะ แต่เรา เดินมาถึง ชั้น 5โอ้สวยมาก ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถไฟเพื่อเปลี่ยนเมือง เกิดอาการหิวก็เลยเดินมาเจอกับร้านนี้นะคะ ก็แปล translate ภาษาญี่ปุ่นนะ ก็คือเวลาอาหารกลางวัน 11:30 ถึง บ่ายโมงครึ่ง นะคะ แล้วก็ช่วงเย็นเขาจะเปิด 5 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะคะสำหรับร้านนี้ คือเห็นรูปหน้าร้านแล้วน่ากินมาก เดี๋ยวเข้าไปกันค่ะ ร้านน่ารักมาก นี่เป็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆ แล้วก็มีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะเพื่อนๆ นี่นะคะ เผื่อใครมา Fujinomiya แนะนำเลย แล้วเขาก็จะเสิร์ฟ welcome ชาให้เรากันนะคะ เป็นชาร้อน นี่ของเปรี้ยวมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราราดซอสกัน ว้าว น่ากินบ่น่ากินบ่ ว้าว ของเอิร์ธมาแล้ว โอ้โห น่ากินมาก
โอเค thank you.
มาค่ะ ลองกินกันเลยเพื่อนๆ จะทานให้อร่อยนะคะ นี่ อร่อยไหม อร่อย อร่อย ซอสกลมกล่อมกำลังดี เดี๋ยวไปอร่อยทุกร้านเลยอ่ะ
お茶は大丈夫ですか？お茶。
โอเค เติมชาให้ด้วยค่ะ Thank you. とても美味しいです。
ああ、よかったです。日本語上手。
แปลว่าอร่อยมากๆค่ะ สำหรับ EP นี้ Fujinomiya นะคะ ก็ลากันไปกับวิวนี้เลย นี่ สรุปว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่เปรี้ยว happy มากๆ ชอบมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามีความ chill แล้วก็ฟูจิสวยมาก อยากถ่ายรูปหรือวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้เห็นมากเลยว่ามันสวยมากจริงๆ คือดูในกล้องนะ เฮ้ยทำไมมันไม่สวยเหมือนแบบที่ตาเราเห็นนะ ตาเราเห็นนะมันสวยมาก อยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครที่จะมาที่นี่นะแนะนำให้เช่ารถเนาะ การเดินทางสาธารณะเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ แต่ว่าไปได้ในหลาย ๆ ที่ แล้วแลนด์มาร์กเนี่ยอาจจะต้องนั่งออกไปไกลนิดนึงนะคะ เป็นเมืองที่เปรี้ยวทั้งเปรี้ยวและเอิร์ธอะ happy มาก ๆ แล้วก็อาหารอร่อยนะ แต่ละร้านที่พาไปกินคือเดินผ่าน เดินเจอแล้วก็ไปกินมา แต่ว่าหลาย ๆ ร้านเปิดน้อยนิดนึง ดังนั้นถ้าใครมาตามไปกินร้านที่เรารีวิวไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP ต่อไปไปเจอกันที่เมืองมัตสึโมโตะนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ